โหป้า มาแซงคิวได้ไงวะ ผมต่อคิวมาตั้งนานเนี่ย
โถยหนู ป้ากับลุงอะแก่แล้ว ยืนต่อคิวนานไม่ได้มันปวดขา
อะไรวะ แค่แก่ไม่ได้พิการสักหน่อย
เอานะแค่คิวเดียวเอง หน้าตาก็หล่อไม่น่าใจจืดใจดำเลย เนาะ
คิวต่อไปเชิญค่ะ
เชิญก่อนเลยครับ แล้วอย่าทำนิสัยแบบนี้ที่ไหนอีกนะครับ
ลูกค้ารับอะไรดีคะ
นี่ร้านก็ไม่เห็นจะสวยเลย ทำไมกาแฟแพงจัง
เออมุมถ่ายรูปก็น้อยเอาอะไรมาแก้วละร้อยห้าสิบวะ
นี่เธอ นอกจากกาแฟแล้วอ่ะยังมีเค้กด้วยป่ะ
อ๋อทางด้านนี้เลยค่ะ
อะไรเนี่ย เค้กเต้าจิ๋มมด ทำไมต้องส่งร้อยให้เธอฮะ
ร้านอะไรก็ไม่รู้มีแต่ของแพงๆมีคุณภาพหรือเปล่าก็ไม่รู้ซื้อมาชิ้นละสามสิบเองมั้งมาขายชิ้นตั้งสองร้อย
คือป้ากับลุงจะซื้อไหมครับ ถ้าป้ากับลุงไม่ซื้อเนี่ย ผมจะได้สั่งต่อ
อ้าวซื้อสิเว้ยค่าขับรถมาตั้งไกล อืมถ้างั้นเอาไอ้อะไรไอ้เอสเอสโซโซ่อะไรเนี่ยหนึ่งแก้ว
รับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
เอาแค่นั้นละจ้ะ มันแพง
เอ่อไม่ได้นะคะคุณลูกค้า มาสองคนก็ต้องสั่งสองแก้วค่ะร้านเรามีกฎว่าต้องสั่งคนละแก้วนะคะ
เฮ้ย มีแบบนี้ด้วยเหรอ ทำไมขี้งกชิบหายเลยไม่แดกแม่งแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้สิที่รักเราขับรถมาตั้งไกลสั่งไปเถอะนะ ถ้างั้นเอาไอ้ เอสเอสโซโซอะไรเหมือนเมื่อกี้เป็นสองนะ
งั้นก็ได้ค่ะเออเชิญไปรอที่โต๊ะก่อน กาแฟได้แล้วค่ะ
นี่นะ ราคาก็แพงทำไมแก้วเล็กจัง
จะเอากำไรกับลูกค้าไปถึงไหน เอาเปรียบผู้บริโภค
ต้นทุนมันสูงอะค่ะอีกอย่างฉันไม่ใช่เจ้าของร้านด้วยฉันไม่รู้หรอกค่ะ
งั้นดีเลย แกไปเรียกเจ้าของร้านมาเดี๋ยวนี้ ไป
เออวันนี้เจ้าของร้านไม่เข้าร้านค่ะ
ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพวกเราสองคนจะโพสต์ประจาน
ต้องขอโทษจริงๆนะคะ
ไม่ได้เรื่องสักอย่าง คุณ กิน แพง เออที่รัก ว่าไปแล้วอ่ะฉันก็อยากกินเค้กนะหรือว่าเราจะไปซื้อดี
หืมคุณ ราคามันแพงอร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้คุณน่ะยิ่งกินยากอยู่ นั่นไง คุณไปขอน้องมันชิมก่อนสิถ้าอร่อยเดี๋ยวผมซื้อให้
โอเคจ้ะ นี่ฉันขอชิมเค้กของหนูหน่อยสิ
เฮ้ยป้า ป้าเป็นอะไรของป้าเนี่ย
ทำไม ชิมแค่นี้ไม่ได้หรือไง
น้องก็ดูเป็นคนมีตังค์แต่งตัวก็ดีไม่น่าขี้งกเลย
แล้วมันเกี่ยวอะไรครับ พวกคุณไม่มีทั้งเงิน ไม่มีทั้งมารยาท
อ้าวฉันไม่มีมารยาทตรงไหนฉันไปทำอะไรให้แก
นี่พวกคุณยังไม่รู้ตัวเองครับ พวกคุณสร้างความรำคาญให้คนอื่น ตั้งแต่เดินเข้าร้านมาแล้วครับ
นี่ฉันน่ะพูดความจริงกาแฟก็น้อยราคาก็แพงแถมมุมถ่ายรูปก็ยังน้อยอีก
ใช่ถ้าไม่คิดว่าตั้งใจขับรถมากินนะฉันขับรถกลับบ้านไปแล้ว
งั้นดีเลยครับ เชิญกลับไปเลยครับ ผมไม่ต้อนรับพวกคุณ
<laughs> เอ็งเป็นเจ้าของร้านเหรอ
ใช่ครับ ผมเป็นเจ้าของร้าน งั้นรีบออกไปเลยครับ ก่อนที่ผมจะเอาคนมาลากตัวพวกคุณออกไป เชิญครับ
คุณ
เอากาแฟกินให้หมดก่อนไหม
ไปคุณ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ